แมว จิรศักดิ์ตอบชัดหลังโดนถามปฏิบัติธรรมทำไมไม่ปลงไปทำหน้ามาทำไม แมว จิรศักดิ์ ปานพุ่มออกมาตอบคำถามชัดๆหลังมีคนถามปฏิบัติธรรมแล้วทำไมยังไม่ปลงทำไมเราต้องไปทำหน้าอ่านจบแล้วเข้าใจทันทีแมว จิรศักดิ์ ปานพุ่มซึ่งเจ้าตัวเพิ่งได้ไปทำหน้าใหม่มาแบบสดๆร้อนๆล่าสุดได้ออกมาตอบคำถามที่มีคนเข้ามาถามว่าปฏิบัติธรรมแล้วทำไมยังไม่ปลงทำไมเราต้องไปทำหน้าซึ่งพี่แมว จิรศักดิ์ได้ระบุข้อความดังนี้มีคนถามว่าเราปฏิบัติธรรมแล้วทำไมยังไม่ปลงทำไมเราต้องไปทำหน้าขอตอบว่าการปฏิบัติธรรมนั้นมีแต่ไม่มีผู้ปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกันกับการปลงซึ่งหมายถึงการปล่อยวางการปล่อยวางนั้นมีแต่ไม่มีผู้ปล่อยวางการปฏิบัติธรรมเป็นงานของจิตคือการฝึกฝนจิตให้เขาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไม่ใช่ไปยุ่งกับจิตของผู้อื่นปล่อยให้ขันธ์มันทำหน้าที่ของมันตามเหตุปัจจัยที่สมควรแก่การงานจิตก็ทำหน้าที่พัฒนาตนเองไปตามความเหมาะสมของเขาไม่มีเราไปทำอะไรทั้งนั้น